สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรามาดูสถิติในการพบกันทั้งหมด 5 ครั้งในลีกนะครับของ2ทีมเริ่มต้นกันที่ วันที่ 10 เมษายนครับปี 2019 เวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยเสมอกับเลสเตอร์ 2-2 ต่อมาครับในวันที่ 28 ธันวาคมครับในปี 2019 เวสต์แฮมแพ้กับเลสเตอร์ 1-2 ต่อมาครับวันที่ 22 มกราคมในปี 2020 เลสเตอร์ชนะเวสต์แฮม 4-1 วันที่ 4 ตุลาคม 2020 เลสเตอร์แพ้กับเวสต์แฮม 0-3 และครั้งล่าสุดครับวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา เวสต์แฮมชนะเลสเตอร์ 3-2 สรุปเลยครับทั้งหมดเนี่ยพบกันทั้งหมด 5 นัดครับเลสเตอร์ชนะ 2 นัดแพ้ 2 นัดและก็เสมอ 1 นัดครับ เรามาดูความพร้อมของ 2 ทีมกันนะครับ ทีมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยและก็เลสเตอร์ซิตี้คาดว่าเกมนี้เดวิดมอยน่าจะยังคงใช้ชุดผู้เล่นจากเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลที่พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะได้ในเกมนัดเปิดซีซั่นอย่างสวยหรูด้วยสกอร์ 4-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่มอยเองนะครับได้ย้ำนักย้ำหนาว่าเขาต้องการให้ลูกทีมของเขาเนี่ยเริ่มต้นเกมนี้ให้ดีที่สุดหลังจากเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยทีมของเขาเกือบจะเอาตัวไม่รอดหลังโดนนำไปตั้ง2ครั้ง2คราแต่โชคดีนะครับที่ยังสามารถกลับมาชนะได้ด้วยสกอร์ถล่มทลาย 4-2 เดวิดมอยย้ำว่าไม่ต้องการให้เกิดซ้ำแล้วในเกมที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้เพราะว่าเลสเตอร์นั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งแค่ไหนและรู้ดีว่าถ้าโดนนำไปก่อนเนี่ยจะเอายากมากๆสำหรับพวกเขาจะกลับมาได้เกมเหมือนที่ผ่านมาอังเกโร ออกซ์บอนนาครับฟิตเต็มถังแล้วก็ประเดิมเกมเปิดซีซั่นไปแล้วกับสาลิกระดงและเขาเนี่ยจะลงสนามคุมแนวรับใช้กับขุนค้อนต่อไปในเกมนี้ส่วนมานูเอล ลานซินี่ครับเป็นตัวสำรองในเกมที่แล้วนะครับแต่คาดว่าจะพร้อมและก็ได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมนี้ ความกังวลอย่างเดียวของมอยครับสำหรับเกมที่พวกเขาจะเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในเกมวันจันทร์นี้ อาการบาดเจ็บของอาร์ทูมาซูอากูครับซึ่งจะต้องเช็คและประเมินอีกครั้งว่าจะสามารถลงช่วยทีมได้ไหมในขณะที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูคาดว่ายังจะเป็นลูคัส ฟาเบียนสกี้ที่ทำหน้าที่ต่อไปไม่ว่าคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับได้อันโฟนอาเรโอล่ามาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับคาดว่าเกมนี้นักเตะใหม่ป้ายแดงคนล่าสุดนะครับที่เพิ่งย้ายมาอย่างยานิกเวสเทอร์คาร์ดครับจะได้เปิดตัวในสีเสื้อของเลสเตอร์ด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในขณะที่ไรอันเบอร์ทานครับจะยังไม่สามารถกลับมาลงสนามในการช่วยทีมได้เนื่องจากปัญหาจากการติดโควิด -19 จึงจะเป็นโอกาสของลุคโทมัสครับที่จะได้โชว์ผลงานต่อไปในตำแหน่งแบ็กซ้าย ส่วนทิโมธีคาสเตเย่ครับกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับโรเจอร์ได้อีกครั้งหนึ่งแต่อาจจะสตาร์ทบนม้านั่งสำรองเท่านั้นในขณะที่เจมส์จัสตินครับหลังจากหายไปนานมากด้วยการบาดเจ็บตอนนี้ใกล้กลับมาลงสนามได้แล้ว แต่จะสามารถลงสนามช่วยทีมได้ในเกมนี้หรือไม่ต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่เจมส์เมดิสันเพลย์เมเกอร์คนสำคัญของทัพจิ้งจอกสยามได้รับบาดเจ็บหลังจากที่เกมที่ประเดิมสนามซีซั่นใหม่ที่เอาชนะวูฟแฮมตันมาแล้ว ต้องรอเช็ครายละเอียดอีกทีนึงนะครับว่าจะสามารถลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ถ้าเขาไม่สามารถลงได้นักเตะใหม่คนที่ย้ายมาในซัมเมอร์นี้อย่างบูบาการิซูมาเร่ก็จะสามารถทำหน้าที่แทนเมดิสันได้และถ้าเป็นเช่นนั้นได้นะครับอาจจะเห็นเลสเตอร์กลับมาเล่นในระบบ 4-3-3 ก็เปลี่ยนได้ครับ คาดการรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับเริ่มจากฝั่งของเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ด น่าจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตู ยังคงเป็นบาเบียสกี้ แผงเกมรับครับประกอบไปด้วยคูฟาน ดอสัน ดิยอฟ และก็คริสเวล ส่วนตำแหน่งกองกลางตัวรับ ประกอบไปด้วยไรซ์และก็ชูเช็ค ตำแหน่งปีกซ้ายและขวาเป็นโบเว่นและก็เบนรามา ตำแหน่งกองกลางตัวรุกฟอร์นัน และสุดท้ายครับกองหน้าตัวเป้าหนึ่งเดียวนั่นก็คืออันโตนิโอส่วนผู้มาเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับน่าจะใช้ในระบบเหมือนกันครับนั่นก็คือระบบ 4-2-3-1 เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็นชไมเคิลแผงเกมรับครับเป็นเปเรราเวทเทอร์การ์ดซุนซูและก็โทมัส ต่อมาตำแหน่งกองกลางตัวรับเป็นเอนิดี้และก็ติลมองตำแหน่งปีกซ้ายและขวาครับเป็นเปเรสและบรานตำแหน่งกองกลางตัวรุกเป็นเมดิสัน แล้วก็สุดท้ายครับกองหน้าตัวเป้าเป็นวาร์ดี้ ผลการวิเคราะห์เกมนี้ครับในเกมเปิดซีซั่นที่เจอกับนิโคโซเนี่ยขุนค้อนเกือบจะไม่มีแต้มติดไม้ติดมือนะฮะหลังจากเริ่มต้นเกมได้แย่จนโดนสาลิกระดงเนี่ยขึ้นนำไปก่อน2ครั้ง2คราแต่ในท้ายสุดแล้วนะครับพวกเขาก็กลับมาชนะได้ด้วยสกอร์ถล่มทลาย 4-2 ส่วนทัพจิ้งจอกสยามของเบรนเจอร์นะครับสามารถเก็บ3แต้มแรกได้กับการประเดิมเกมแรกซีซั่นใหม่ด้วยการเอาชนะทีมแกร่งอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์ส 1-0 ต่อเนื่องจากชัยชนะนัดแรกนะครับในซีซั่นที่ผ่านมานี่สามารถล้มยักษ์อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับทั้งขุนค้อนแล้วก็จิ้งจอกสยามต่างก็มีความมุ่งมั่นและตั้งเป้าที่จะเบียดขึ้นมาติดท็อปโฟร์ใน Premier League เพื่อคว้าตั๋วในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ในซีซั่นนี้ แต่ไหนก็ตามครับเลสเตอร์ซิตี้นั้นดูจะมีภาษีที่ดีกว่าที่จะสามารถไปถึงฝั่งฝันได้แต่ความเป็นจริงที่ไม่สามารถจะมองข้ามไปได้นั้นเนี่ยคือการที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามารถเอาชนะทัพจิ้งจอกสยามมาได้ทั้ง2เกมที่เจอกันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับจึงไม่ต้องใส่เลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาใส่กันยับแน่และจะจบกันไปแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นด้วยการแบ่งไปคนละ1แต้มหรือไม่มันก็ไม่เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้โคตรลุ้นเลยนะครับ สำหรับข่าวต่อมา โรเจอร์เผยคาสเตเย่เมดิสันพร้อมสลับเกมของเวสต์แฮม เบเดนโรเจอร์นะครับอัปเดตความพร้อมของลูกทีมก่อนลงสนามพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมของ Premier League ในคืนวันจันทร์นี้เลสเตอร์เก็บ 3 คะแนนเป็นการประเดิมในเกมเปิดสนามกับวูฟแฮมตันด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็สามารถเก็บ 3 คะแนนแรกจากชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเช่นเดียวกัน รายชื่อผู้เล่นยังเป็นเหมือนเดิมกับทีมที่เรามีในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วแรนเบอร์ทานจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ดังนั้นผู้เล่นของเราจะใช้เหมือนกันกับเกมที่แล้วทิโมธีคาสเตเย่จะพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในเกมนี้ส่วนเจมินิสันนะครับเขาดูซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมและเขาก็พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกด้านเยนนิกเวสเตอร์การ์ดเนี่ยผมพอใจที่เขาลงสนามในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะดูอีกทีว่าเขาได้แสดงให้เห็นถึงระดับการเล่นความนิ่งเขายังไม่ได้อยู่ในสปีดการเล่นและความฟิตที่ดีที่สุดของเขาแต่เรายังประเมินกันอีกครั้งหนึ่งดานิเอลอามาตีเองเนี่ยก็มีผลงานที่โดดเด่นและก็เติมเต็มให้กับทีมหลายๆตำแหน่งอย่างไรก็ตามครับในตำแหน่งกองหลังเราจะดูอาการของยานิกอีกครั้งหนึ่งและค่อยตัดสินใจส่วนจอห์นนี่แวนครับเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกคนที่กำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตซึ่งณตอนนี้นะครับยังคงแยกซ้อมกับทีมอยู่ส่วนจอห์นนี่แวนครับเขาลงสนามไปแล้วแต่ก็ต้องแยกซ้อมไม่ได้ลงซ้อมกับทีมเราจะประเมินอาการเขาอีกทีหนึ่งหลังจากโปรแกรมทีมชาติแต่ตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ใกล้เคียงที่จะกลับมาลงสนามโรเจอร์ทิ้งท้าย สำหรับข่าวสุดท้ายบาราเดลพอใจกับสภาพความฟิตของลูกทีมเลสเตอร์ U18 อดัมบาราเดลโค้ชของเลสเตอร์ซิตี้ U18 นะครับพอใจกับสภาพร่างกายและจิตใจของลูกทีมในตอนนี้แม้ผลการแข่งขันในเกม Premier League U18 นัดเปิดสนามจะพ่ายกับคริสตัลพาเลซก็ตามครับมันเป็นเรื่องที่เยี่ยมที่เราได้กลับมาลงเกมแรกของฤดูกาลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโชคร้ายที่ผลการแข่งขันไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้แต่มันมีผลงานในแง่บวกบางอย่างนะครับที่เราจะได้เดินหน้ากันต่อไปในฤดูกาลนี้มันเป็นแค่เกมที่ 3 ของเรานะครับเมื่อรวมกับช่วงพรีซีซั่นแต่เด็กเองนะครับก็มามีสภาพความฟิตที่ดีและมีจิตใจที่ยอดเยี่ยมมันเป็นเรื่องดีเสมอ ที่เราเห็นกองหน้าของคุณเนี่ยทำประตูได้ โดยเฉพาะในเกมแรกของฤดูกาลครับมันเป็นสัญญาณที่ดีถึงเกมที่จะมาถึงและตลอดฤดูกาลที่เหลือเรามีจังหวะในการเข้าทำที่สุดท้ายและก็ในกรอบเขตโทษหลายครั้ง แค่เราต้องปิดบัญชีให้ได้จากจังหวะที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาบาราเดลได้กล่าวเสริม ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ